สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่อง iPhone 11 นะครับ 11 ไม่ใช่ 11 Pro หรือไม่ใช่ 11 Pro Max นะครับ 11 นะครับ เรามาเพิ่งจะได้ของมาวันนี้นะครับ จัดส่งสินค้าเมื่อ 10 นาทีที่แล้วนะครับ เสร็จๆร้อนๆนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องว่าในกล่องของ iPhone 11 ตัวนี้มันมีอะไรแถมมาบ้างนะครับผม เครื่องนี้ก็สเปคของ iPhone 11 สีม่วงนะครับ Memory 128 ความจำกิกะไบต์นะครับผม แล้วก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยศูนย์แท้จากสหรัฐอเมริการัฐลอสแองเจลิสนะครับผม นะครับนะเราจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เครื่องนี้ 64 กิกะไบต์ครับ มาเรามาดูพร้อมกันเลยว่าสเปคของแต่ละเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ จากที่เรารีวิว iPhone 11 Pro Max ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดู iPhone 11 เฉยๆนะครับ แกะนะครับ โอ้ความใหม่ความงามยังหอมกิ้วๆเลยนะครับผม ตอนนี้มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห ทุกอย่างของ iPhone ก็คือเก็บไว้นะครับ อย่าทิ้งเป็นเด็ดขาดเลยครับ ทุกอย่างมีคุณค่ามากนะครับ แค่กระดาษถุงพลาสติกแผ่นนี้อาจจะตีไปแล้วนะครับ 500 บาทครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับ iPhone มูลค่าแพงหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเล็กจะใหญ่เล็กๆน้อยๆก็มีราคามูลค่าหมดนะครับของ iPhone เพราะฉะนั้นเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ที่ระทึกโอ้ที่ระลึกครับ ทันทะแนน ปิ้ง โอ้โห สีสันสวยงามมาก iPhone 11 สีม่วง เป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ ปนขาวแบบสวยงามมากครับ สเปคเครื่องแบบดูนะครับ โอ้โห โอ้ ขอเอากล่องวางไว้ก่อนนะครับ เรามาดูตัวเครื่อง ว้าว กล้องเลนคู่นะครับ ใหญ่เลยทีเดียวแบบมีกล้อง2ตัวนะครับ สเปคดีไซน์สวยงามมากเลยทีเดียว แบบโอ้โหเห็นแล้วแบบ รู้สึกหรูหราแบบสีม่วงก่อน มันก็จะไม่เหมือนชมพูหรือม่วงอะไรมากมายนะมันจะแบบสีม่วงอ่อนๆ สีม่วงม่วงขาวนะครับหม่นๆออกเทาๆสวยงามเลย เป็นสเปคเครื่องของ
은서 은식 두고 있냐고요?
ลอสแองเจลิสมาจากเครื่องนี้มาจากประเทศ ออกแบบอยู่ที่นี่เลยนะครับ ประเทศอเมริกาครับ คือตอนนี้อยู่นิวยอร์ก แล้วมันมาจากลอสแองเจลิสใช้เวลาส่ง 4 วันครับ มาถึงนะครับ เอาเราจะมาดูนี่นะครับ ตัวเครื่องดีไซน์ นี่คือข้างหน้านะครับ หน้าจอ 5 ขอประทานอภัยครับ หน้าจอเครื่องนี้อยู่ที่ 6.1 นะครับ ดีไซน์เครื่อง โอเคครับ ดูตัวเครื่องเสร็จแล้ว เรามาดูในกล่องบ้างนะครับว่ามีอะไร ในกล่องนะครับ เปิดออกมาหลังจากโทรศัพท์แล้ว ก็จะมี แบบเมนูเกี่ยวกับโทรศัพท์อะไรพวกสติกเกอร์ design in California นะครับ เป็นแบบมากับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับ เปิดขึ้นมาก็จะเจอแบบ Hello สวัสดี แบบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกวิธีการใช้ iPhone 11 หรือสเปคของเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วอันดับที่ 2 เราก็จะเจอ สิ่งที่เราจะเจอนะครับ ก็จะเป็นหูฟังนะครับ หูฟังนี่ก็ยังเหมือนอยู่กับพวก iPhone 10 นะครับ หูฟังเป็นสเปคแบบสาย Satellite เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบยังไม่อัปเกรดหรือเปลี่ยนไปจาก iPhone 10 อะไรมากมายนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็สายชาร์จนะครับ ก็ยังเป็นหัวแบบปกตินะครับ ใช้ USB เหมือนเดิมนะครับ ข้อต่อกับหัวปลั๊กและก็ USB เหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนกับ iPhone 11 Max Pro Pro Max ครับ มันจะเป็นแบบหัวชาร์จแบบ Fast Charge แบบคือมันจะตัดหัว USB ออกไปจะเป็น Satellite แบบ Fast Charge เหมือนกับสายชาร์จของพวกโน้ตบุ๊กแบบ iMac Mac อะไรเขาเรียกว่า Mac Pro อะไรพวกนี้ มันจะเปลี่ยนเลย แต่ว่า iPhone 11 เขาก็ยังใช้แบบสายชาร์จของเหมือนทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วไปอยู่นะครับ แล้วก็ในกล่องก็มีแค่นี้นะครับ จะมีสายชาร์จ แล้วก็หูฟัง แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็ตัวพระเอกเลยนะครับ iPhone 11 นะครับ สีม่วงตัวนี้ ก็ดีไซน์สวยงามมากเลยนะครับ แบบขอดมก่อน สวยมากนะครับ เครื่องนี้ก็จะให้แม่นะครับ แม่บอกว่าอยากได้สีม่วงนะครับ นะครับ เรามาดูสเปคสีดำกันบ้างนะครับ ขอเอาสีม่วงออกไปไว้ก่อนนะครับ สีดำก็ขอเอาไปนะครับ นี่นะครับ สเปคสีดำ iPhone 11 สีดำ 64 กิกะไบต์
โอ้ย
64 กิกะไบต์ ดีไซน์จากแคลิฟอร์เนียเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เราจะมาเปิดกล้อง เราจะมาเปิด
อันนี้ของ
<coughs> ห้องแม่ โอ้ยจากอีหยังหมู แตกซะเนาะ อันนี้จะเป็น iPhone 11 นะครับ สีดำ 11 รุ่นเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ เราจะมาดูดีไซน์สีมันนะครับ จะแตกต่างกันยังไง อย่างที่บอกนะครับ พลาสติกทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ได้มาจาก iPhone เก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันมีคุณค่ามาก ทุกอย่างแพงมีคุณค่าหมดเกี่ยวกับ iPhone ครับ มาดูกันเลย iPhone 11 สีดำนะครับ ทิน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 
มันคือหาคือกันเบิดเลย
โอ้โห บอกได้เลยเหมือน สวยมากครับ ไม่มีคำติชมนะครับ มันจะเป็นสไตล์แบบ เป็นกระจกนะครับ แสงเงาครับ พื้นหลังเป็นกระจกอลูมิเนียม อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมแบบด้านๆนะครับ เหมือน iPhone 8 อันนี้เหมือน
ผู้คงเสร็จให้แน่จากนาทีน่ะ
iPhone 8 บ่โดนดอก โทรคราวเดียวก็ได้ดอก เหมือน iPhone 8 นะครับ แล้วก็
โทษครึ่งชั่วโมงบ่
แล้วมันก็นี่นะครับ iPhone 11 สีดำ
ว่า
สเปคสวยมากครับ กล้องเลนส์คู่กิกะไบต์
เราสิมาหับมื้อนี้
64 กิกะไบต์นะครับ สวยงามมากครับ เครื่องนี้ก็ ให้พ่อนะครับ วันเกิดพ่อนะ สีสวยมากครับ ซูมดูใกล้ๆชัดๆ คมชัดครับ แล้วตอนนี้ก็ใช้กล้อง iPhone 11 Pro Max ถ่ายวิดีโอนะครับ
เอาแม่เฮ็ด แม่
บอกคำเดียวว่าคมชัดมากครับ ดูครับ แบบ สีสวยมากนะครับ เครื่องน้ำหนักก็ไม่หนักมากครับ ก็ พอดีมือเลยครับ ถือว่าไม่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ใหญ่จากรุ่น 11 Pro ธรรมดาแบบที่ 5.8 หน้าจอ 5.8 ครับ แต่อันนี้มันจะเป็น 6.1 นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมา 3 เซนได้นะครับ จาก iPhone 10 ธรรมดา ข้างในเครื่องก็เหมือนเดิมครับ มีหูฟัง สายชาร์จมาเหมือนเดิมนะครับ สเปคเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับ
เฮ็ดได้แล้วเนาะ
เอาตอนนี้ก็ ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะลองใช้ตัวเครื่องก่อนแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ